ดีว่าคนที่ 4 ค่ะ ต้อนรับดีว่าจากประเทศลาวค่ะ ขอเชิญเลือกคำถามเลยค่ะ จะช่วยไหม
ได้เลข 4 เป็นเลขมงคล สี่ทั้งวัน
ค่ะ จะอ่านเองเหรอคะ
เลข 4 ทั้งวัน
ค่ะ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวก็รู้ว่ามงคลไม่มงคล หากคุณเลือกสีผิวได้ คุณจะเลือกสีดำหรือสีขาว
เลือกสีผิวได้ มันเกี่ยวอะไรกับนางงามวะ <laughs> ถ้าข้าพเจ้าเลือกสีผิวได้ อยากสิได้สีดำ
จ้ะ
เพราะว่าสีดำนี่เป็นสีแห่งความอมตะ
จ้ะ
สีแห่งความมงคล
จ้ะ
และสีของสัตว์ประเสริฐอันหนึ่งที่เป็นสัตว์มงคลของชาวลาว
ค่ะ
สัตว์ตัวนั้นเป็นสัตว์ที่ให้เกิดข้าวได้กิน คือสีของควาย เอา โห แม่นหยัง กะสีดำมันเป็นสีของควาย ควายเอาไว้ไถนา
ดิฉันขอเตือนว่า
หยัง
สั้นๆ ก่อนนะคะ เพราะมันยังไม่จบ
เอา <laughs> แม่นบ่ ควายเอาไว้ไถนาให้ข้าวให้เฮากิน
ค่ะ ค่ะ
ควายนี่ดีเด้
เอาต่อนะคะ
ไผก็มักควาย
ค่ะ
มีประเทศไทยนี่แหละ ขายควายถิ่ม ไปซื้อควายเหล็ก
ค่ะ
ควายเหล็กมันเฮ็ดลูกบ่ได้
ค่ะ
ควายเฮ็ดนานี่มันเฮ็ดลูกได้
ค่ะ
มันเอาเทื่อหนึ่งนี่ได้ลูกออกมาเทื่อละโตสองโต สีดำดีเป็นมงคล
ค่ะ ค่ะ
ข้าพเจ้าอยากได้สีดำ
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ
ขอบอกขอบใจ ขอบอกขอบใจ
แล้วการเลือกสีผิวดำของคุณ มันเกี่ยวข้องกับท่านดาไลลามะอย่างไร
โอ้ย อีห่าทื่นใส่มึง อยู่บ่อยู่ก็เอานรกใส่หัวกูเนาะ <coughs> อ่ะ เว้าให้ฟัง
ตอบเรื่องควยไปแล้วนาทีครึ่ง
จ้ะ
เหลืออีกครึ่งนาทีเด้อค่ะเด้อ
ไอ้อีกครึ่งนาทีหวะอีกครึ่งนาทีประเทศทิเบตมันบ่มีควายมีแต่ตัวจามารีตัวจามารีมันสีขาวควายทิเบตบ่มีข้าพเจ้าก็เลยคิดว่าสิเอาควายไปถวายองค์ดาไลลามะเพิ่นจะได้รีดนมควาย
ขอเสียงปรบมือให้กับดีว่าจากประเทศลาวค่ะ โชคดีค่ะ